สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ และก็สวัสดี เอฟ ซี สายยูทูบเบอร์สายลุงพลนะคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดข่าวข่าวที่เป็นประเด็นกันนะคะ ก็คือ คนที่รู้กฎหมายเนาะก็ออกมาวิเคราะห์หรือว่าพูดคุยข่าวสารในเรื่องของลุงพลเนาะที่เราติดตามกันมานะคะ ก็ได้ไปฟังได้ไปเห็นได้ยินมาเนาะว่าที่เขาพูดว่าไอ้วิเคราะห์เกี่ยวกับคดีของลุงพลนะคะ ที่บอกว่าทนายเขาก็ออกมาปลอบใจลูกความเขาอะไรประมาณนี้เนาะที่จริงนะคะ คนคนเรียนกฎหมายมาด้านนี้ก็น่าจะรู้นะคะว่ามัญญาตของทนายที่ที่เขาใช้กันอยู่นะมันเป็นแบบไหนนะคะ คือทนายของแต่ละคนเนี่ยจะไม่ไปก้าวก่ายในคดีอื่นๆของบุคคลอื่น ที่เราไม่มีส่วนรู้ส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ปกติแล้วมันมันญาติทนายก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะตามที่เราดูข่าวหรือว่าติดตามเกี่ยวกับสื่อสารมาพวกนี้นะคะ อย่างอย่างสื่อมวลชนเขาก็จะมีจรรยาบรรณใช่ไหมคะสื่อมวลชน ส่วนทนายก็จะมีมัญญาตนะคะ ก็คือไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์หรือก้าวก่ายในคดีของผู้อื่น ที่ตัวเองไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องประมาณนี้ละค่ะเนาะที่ที่เราฟังหรือติดตามมานะคะ ไม่ว่าจะการไปพูดในทางชี้นำไปก่อน ทั้งๆทที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าเขาผิดหรือไม่ผิดนะคะ แต่การพูดการกระทำก็คือชี้นำไปในทางบอกทุกคนให้รู้ว่าให้เชื่อตัวเองว่าคนนี้เป็นผู้ต้องหาเป็นผู้กระทำไปแล้วนะคะ คือถ้าเป็นเอมัญญาตของทนายเขาจะไม่ไม่ค่อยให้มาพูดหรือวิเคราะห์เกี่ยวกับพวกนี้เนาะเพราะว่ามันมันผิดมัญญาตนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะคนที่เขาเป็นทนายด้วยกันเดี๋ยวเขาก็ออกมาแย้งกันเองแหละค่ะว่าผิดมัญญาตหรือไม่ผิดมัญญาตแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันผิดหรือไม่ผิด แต่เราออกมาพูดว่าทนายมันจะมีคำว่ามัญญาตของทนายนะคะ คือมัญญาตของทนายนี้ก็จะไม่ไปก้าวก่ายหรือวิพากษ์วิจารณ์คดีของผู้อื่นที่เขาทำคดียังไม่เสร็จและศาลยังไม่ตัดสินนะคะ ก็จะไม่ไปก้าวล่วงหรือว่าไปวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าไปด้อยค่าทนายอีกคนหนึ่งประมาณนี้ละค่ะ เพราะมันผิดมัญญาตเนาะตามที่เราได้ดูข่าวมากันนะคะ และก็แล้วเรายิ่งไปได้ฟังว่าการพูดการวิเคราะห์อะไรพวกนี้มันเหมือนกับชี้นำให้คนที่เข้าไปดูเข้าไปฟัง เชื่อตามว่าคนคนนั้นผิดไปแล้วตามที่เขาได้เอ่ย ได้พูดไปเนาะ อันนี้ก็คือมามาย้อนแย้งนะคะ คือมามามาติเตือนหน่อยเนาะว่า สิ่งเหล่านี้เราไม่ควรที่จะไปชี้นำก่อนทั้งๆทที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยนะคะว่า เขาได้ทำผิดไปหรือยัง คนที่มีคดีความอยู่ ถ้าศาลยังไม่ตัดยังไม่ได้ตัดสินนะคะ ก็ยังถือว่าเขายังบริสุทธิ์อยู่ ในส่วนตัวเกี่ยวกับคดีลุงพลนี้ เชื่อเกินล้านว่าลุงพลป้าแตนเขาไม่ได้เป็นคนทำนะคะ ตัวเราเชื่ออย่างนั้นนะคะ เราติดตามข่าวมาอย่างนั้น ถ้าท่านยังไม่เคยได้ดูข่าว หรือว่าไม่ได้ติดตามอย่างจริงจัง ท่านลองไปย้อนดูช่องใหญ่ ๆ นะคะ ช่องใหญ่ ๆ ที่เขานำเสนอตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องนะคะ ลองไปย้อนดูทุกคลิปทุกช่องนะคะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงเนาะ แล้วค่อยมา มาไอ้นี้รอวันศาลตัดสินก่อนแล้วค่อยบอกเขาว่า เขาเป็นผู้ร้ายตัวจริงนะคะ อันนี้ตามที่ฟังมาก็เหมือนกับจะไปชี้แนะแล้วว่าคนคนนี้ผิดไปแล้ว คนคนนี้เป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหาที่ทำ ที่ทำเรื่องจริง ๆนะคะ จริงๆแล้วศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินเลยนะคะ แล้วเอกความรู้เหมือนกันนะคะ ความรู้ไม่ว่าคุณจะจบสูงมากน้อยแค่ไหน หากจบสูงแล้วเอาความสูงที่ตัวเองเรียนมาหรือว่าหน้าที่การงานของตัวเอง หรือว่าสังคมของตัวเอง มาด้อยค่าผู้ที่เขามีวุฒิภาวะน้อยกว่าตัวเอง อันนี้ยิ่งมันดูแล้วก็มันทุเรศมากกว่าเนาะตามความคิดของเรานะคะ ถ้าคนที่เขา เรียนแค่ป สี่ ป หก เขายังคิดได้ว่าการที่เราจะไปดูถูกหรือว่าไปดูหมิ่นผู้อื่นเขา หรือว่าไปเหยียดคนอื่นเขาน่ะ มันก็ไม่ดีแล้ว คนที่เขามีจิตใจที่ดีหรือว่ามีความคิดจะไม่เอาเรื่อง การ มีความรู้สูง มีความรู้ต่ำมาด้อยค่าผู้อื่นใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ละค่ะ ที่เอาเอาเรื่องความความรู้หน้าที่การงานหรือว่า สังคมของ คนคนนั้นน่ะ เอาของตัวเองแล้วไปด้อยค่าผู้อื่นที่ที่ที่ด้อยกว่าตัวเองนะคะ อันนี้ก็ มันดูแล้วมัน เป็นคนที่ใช้ความคิด น้อยเกินไปเนาะใช้ความคิดที่ เอาหน้าที่การงานหรือว่าความรู้ของตัวเองน่ะ มาพูดยกยอตัวเอง คนที่เขาเรียนรู้ หรือคนที่เขาจบน้อยๆเขาดูที่การกระทำมากกว่าค่ะ ต่อให้จบสูงเท่าไหร่ แต่ความคิดหรือว่าการกระทำมันแย่เขาก็ไม่นิยมสรรเสริญเยินยอหรอก แต่ถ้าคนที่เขาจบแค่ป สี่ ป ห้า ป หก อย่างนี้ แต่การกระทำของเขาน่ะ มันมีคุณค่ามันมีประโยชน์ มันเอื้อเฟื้อให้แก่สังคม หรือว่ามันทำทุกอย่างเพื่อส่วนรวมน่ะ ต่อให้เรียนจบป สี่ ป ห้า ป หก คนเขาก็สรรเสริญเยินยอค่ะ ไม่จำเป็นต้องจบสูงนะคะ เนาะอันนี้ไม่ได้จบสูงค่ะ ก็จบน้อยเหมือนกันแหละ ก็ถึงออกมาว่าไม่เห็นด้วยที่เอาเอาความรู้ความสามารถของตัวเอง หรือว่าหน้าที่การงานของตัวเองตำแหน่งตัวเองหรือว่าสังคมที่ตัวเองอยู่ มาด้อยค่าคน คนที่เขาเรียนน้อย คนที่เขามีความรู้น้อยนะคะ เอามาด้อยค่าแบบนี้มัน มันเหมือนกับว่า เราไปยก ยกตนข่มท่านนะคะ ยกตนข่มท่าน ทุกอย่างเราดีหมด แต่มองเห็นคนอื่นว่าไม่ดี ทุกอย่างของตัวเองทำหรือทุกอย่างของตัวเองคิดคิดว่าดี แต่บางทีคนอื่นเขามองอาจจะไม่ดีดีอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะเนาะ อันนี้ก็ ฝากมา พูดมาคุยแล้วกันว่า บางครั้งนะคะศาลเขายังไม่ได้ตัดสินเลย คุณอย่าตัดสินไปก่อนเลยค่ะ รอศาลท่านตัดสินก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าทนายของลุงพลเขาก็ออกมาพูดแล้วว่า พยาน หรือว่าโจทก์เขาให้ปากคำยังไงนะคะ อันไหนดีกับลุงพลเขาก็ออกมาแถลงแล้ว อันไหนที่ต้องปิดเป็นความลับเขาก็ยังไม่เอาออกมานะคะ ก็รอติดตามไปนะคะ ถึงวันที่ตัดสินนั่นแหละค่ะว่าเขาจะเป็นยังไง อย่าตัดสินก่อน ถ้าเราไปตัดสินก่อนว่าคนนี้ผิดคนนี้ถูก เท่ากับไปละเมิดศาลนะคะ เนาะ ไม่อยากให้ไป ให้ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาฟังก็ไม่อยากให้ไปละเมิดตรงส่วนนั้นว่าคนนี้ถูกคนนี้ผิด แต่ความคิดของเราก็คือเขาไม่ได้ทำแค่นั้นแหละ ไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือว่าเขาถูก แต่ความคิดของเราที่เราติดตามมาก็คือ เราเชื่อล้านเปอร์เซนต์ว่าลุงพลไม่ได้ทำน้อง แต่ไม่ได้ไปละเมิดศาลค่ะ ก็คือเราเราเชื่อในส่วนตัวของเรา แล้วที่เรามองเห็นว่า ตั้งแต่วันเกิดเหตุนะคะ เรามองเห็นว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ ไม่มีส่วนรู้เห็นในการ ในการเสียชีวิตของน้องว่างั้นเถอะค่ะคือ เราดูยังไงยังไงเขาก็ไม่มีส่วนไปไปส่วนได้ส่วนเสียในในเรื่องนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่ อีกอย่างหนึ่งเราดูข่าวมาเราเชื่ออยู่แล้ว เพราะเราดูข่าวมาตั้งแต่ต้นเขาก็ทำงานอยู่ด้วยกันบนสวนยาง จะเอาเวลาไหนเรามาทำร้ายน้องนะเขาไม่ใช่หนังการ์ตูนนะคะ ที่อยู่ในการ์ตูนน่ะอยู่ในอะไรไอ้มดแดงห้าออเรนเจอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการ์ตูนนั้นหายวับหายวับน่ะจะได้ไปตรงนู้นก็ได้ กระโดดไปตรงนี้ก็ได้ อันนี้มันคนปกติค่ะ มันไม่ใช่ละครหรือว่าไม่ใช่การ์ตูนไม่ใช่หนัง ที่จะกลายร่างหรือแปลงร่างหรือหายวับวับวับไปที่ไหนก็ได้นะ เห็นเห็นกันอยู่ว่าเขาก็อยู่บนสวนยางด้วยกัน จับ จี พี เอส อยู่ด้วยกัน จะให้เขาเอาเวลาที่ไหนล่ะคะ ลงมาทำร้ายน้องอะ่ะ คนที่เรียนถึงกระทั่งบางคนน่ะ การที่ไปศึกษาหาความรู้หรือว่าเพิ่มเติมในข้อกฎหมาย แต่กลับเอาข้อกฎหมายบางครั้งน่ะ เอาไปทำร้ายผู้อื่นเขานะคะ ก็อยากให้เห็นใจคนไทยด้วยกันเนาะ ถ้าเรารู้กฎหมายแล้วยังเอากฎหมายไปเล่นงานคนที่เขา ไม่มีความรู้หรือ หรือ ไม่มีพื้นฐานในเรื่องพวกนี้นะคะ เขาไม่รู้ทันรู้ไม่รู้เกมของพวกคุณหรอกเนาะ ไม่ทันเกมหรอกค่ะ คือคนบ้านๆน่ะ จะไม่รู้ทันเกมไม่ว่าจะคุณจะเอาข้อกฎหมายอะไรมาเล่นเขานะคะเนาะ ก็ฝากให้ เห็นเห็นใจคนบ้านๆด้วยค่ะ อย่า อย่า พูดชี้นำชี้แนะว่าเขาเป็นคนกระทำค่ะ รอศาลตัดสินก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ออกมาพูดคุยแย้งว่าเราไม่เห็นด้วยในสิ่งในสิ่งที่ท่านพูดกันนะคะ เพราะว่า ศาลก็ศาลท่านก็ยังไม่ได้ตัดสินเลยว่าลุงพลป้าแตนน่ะทำร้ายน้องจริงหรือเปล่า นะคะ เราไม่อยากให้ท่านน่ะ ไปชี้นำหรือว่าไปชักจูงหรือว่าไป ชี้แนะว่าให้คนที่ผ่านเข้ามาดูนะว่า ลุงพลป้าแตนเป็นคนกระทำน้องไปแล้วนะคะ รอศาลตัดสินก่อนนะคะ อันนี้คลิปนี้ก็เลยมามาพูดคุยนะคะ คือ หลายๆอย่างนะคะ สังคมเราจะอยู่ได้ด้วยความจริงค่ะ หลักฐานความจริงเท่านั้นนะคะ กฎหมายมันเป็นกฎหมายอยู่แล้วค่ะ ถ้าเรารักษากฎหมายนะคะ ความจริงจะมีสิ่ง ความจริงมายืนยันเสมอนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ